โอเค คลิปนี้เป็นคลิปที่ 5 นะคะ ของการอบรมปรับปรุงหลักสูตรของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ อันนี้คือจากตัววิเคราะห์ หลักสูตรเมื่อเช้านะคะ ตัวนี้คือชี้ให้เห็นว่าอย่างในหลักสูตรเนี่ยเขาระบุว่ามี มาตรฐานที่ 1 ร่างกายเจริญเติบโตตามวัยและมีสุขภาพที่ดี เพื่อนๆสังเกตตัวบ่งชี้เนาะในตัวบ่งชี้ที่ 1.2 นะ มีสุขภาพอนามัยสุขานิสัยที่ดีเนี่ย ทุกคนสังเกตข้อ 1.2.4 เนาะในหลักสูตรบอกว่าออกกำลังกายเป็นเวลา และด้านล่างนี้เป็นสมุดประจำตัวในยุคที่เขาทำสอดคล้องกับหลักสูตร 2546 นะ เห็นไหมคะ ข้อ 4 ของมันไม่ตรงกันนะไม่ตรงกัน อันนี้เราคุยไปเมื่อเช้าแล้วนะ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถหาซื้อสมุดประจำตัวหรือว่าผลิตมาใช้เองให้ถูกต้องตรงตามหลักสูตรนะคะ ทีนี้เหมือนกันค่ะ ในเรื่องของคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ดูที่สีเขียวๆที่มาร์กไว้นะคะ เราก็มาวิเคราะห์หาหน่วยข้างหลังค่ะ คือตอนนี้ทุกคนใช้แผนของกรมอยู่แล้ว มีส่วนน้อยมากที่จะคิดหน่วยขึ้นมาเองเนาะ ดังนั้นการทำหลักสูตรวันนี้ครูหมีจึงวิเคราะห์คุณลักษณะนะคะ โดยโยงว่าตรงกับหน่วยไหนของกรมที่เราใช้อยู่นะคะ ที่เห็นเนี่ยเป็นหน่วยของเด็ก 3 ปีเนาะ กินดีอยู่ดีมีสุขนะคะ จุดประสงค์ คุณลักษณะเนี่ยเป็นแบบนี้ เราไปวิเคราะห์หน่วยแบบนี้เสร็จปั๊บ เราก็จะได้ตัววิเคราะห์หลักสูตรที่วิเคราะห์จนครบทุกสภาพที่พึงประสงค์นะคะ นี่เขาเรียกว่าตอนวิเคราะห์ครั้งแรกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มมาลงมือทำค่ะ เรียบเรียงเป็นหน่วยไว้เลยว่าเราได้ทั้งหมดกี่หน่วยนะคะ เสร็จแล้วเวลาทำหลักสูตรเนี่ยเราก็จะศึกษาดูองค์ประกอบตามนี้นะคะ มีอยู่ 12 ข้อนะ แล้วใน 12 ข้อนี้เริ่มต้นเลย 1 หลักสูตรของคุณต้องมีปรัชญานะคะ 2 มีวิสัยทัศน์นะคะ 3 มีจุดหมาย 4 มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ข้อนี้ถ้าเป็นหลักสูตรที่ต่ำกว่า 3 ขวบ หรือว่าหลักสูตรสำหรับศูนย์เด็กเล็กที่มีเด็ก 2 ขวบนะ เราก็แค่ตัดคำว่ามาตรฐานออกเนาะ ก็เหลือแค่คุณลักษณะที่พึงประสงค์ แต่พัฒนาการ 4 ด้านเหมือนเดิม แต่มาตรฐานผู้เรียนเนี่ยไม่มี 12 ข้อนะ มีเป็น 7 คุณลักษณะนะคะ ทีนี้ระยะเวลาเรียนมีเหมือนกัน ทีนี้ตารางวิเคราะห์หลักสูตรเนี่ย ก็ถ้าเป็นหลักสูตร 2 ขวบกับ 3 ขวบเนี่ย ข้อแตกต่างก็อยู่ที่หน่วยเนาะ ถ้าเป็น 2 เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยตัววิเคราะห์เนี่ยคุณลักษณะเนี่ยสภาพที่พึงประสงค์ ถ้าเป็นของ 2 ขวบก็จะต้องมีแค่7คุณลักษณะเนาะ แล้วก็หน่วยข้างหลังก็เราเป็นหน่วยก้าวใหม่ได้เรียนรู้พวกนี้ค่ะ ถ้าเป็นหน่วยนี้ก็น่าจะสุขสดใสในร่างกาย น่าจะประมาณนี้เนาะ ความหมายก็คือ 2 ปีกับ 3 ปีเนี่ยแตกต่างกันก็คือที่มาร์คสีเขียวข้างหน้ากับสีเขียวข้างหลังนะคะ ต่อมาค่ะ การจัดประสบการณ์ อันนี้ก็สำคัญค่ะ ถ้าเป็นเด็ก 3 ปีเขาเรียกว่าการจัดประสบการณ์ แต่ถ้าเป็นเด็ก 2 ปีเขาเรียกว่าการอบรมเลี้ยงดูพัฒนาเด็กนะคะ ต่อมาสภาพแวดล้อมและสื่อและแหล่งเรียนรู้ อันนี้เหมือนกันองค์ประกอบที่ 8 ต่อมาในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ ถ้าในเล่มหลักสูตรของครูหมีที่แจกไฟไปวันนี้ ให้ทุกท่านสังเกตจุดนี้นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นของศูนย์เด็กเล็กของท่าน หรือไม่ก็เอาออกเลยก็ได้นะคะ แล้วก็องค์ประกอบที่ 9 ตรงเนี้ยเราจะนึกถึงสมุดประจำตัวเด็กหรือสพด01แล้วนะ ในส่วนนี้ไม่ต้องได้แก้ไขอะไรค่ะ แต่ 2 กับ 3 มันจะแตกต่างอยู่แล้วนะ ในเล่มหลักสูตรนะคะ ไม่เหมือนกันนะ 10 การบริหารเนี่ยมีความเหมือนแล้วก็มีความต่างนิดนึง ก็คือถ้าเป็น 2 ปีเนี่ยการส่งต่อเด็กก็คือเราระดับปฐมวัยไปหาปฐมวัยเหมือนกันเนาะก็คือ 2 ปีไปหา 3 ปี แต่ถ้าเป็นหลักสูตร 3 ปีเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่จบ 3 ปีไปต่อ 4 ปี หรือเรียกว่า อนุบาล 1 ไปต่ออนุบาล 2ถ้า 2 ปีก็เรียกว่าเตรียมอนุบาล 1 แล้วก็ขึ้นไปอยู่ชั้นอนุบาล 1 นะคะ องค์ประกอบที่ 11 ค่ะ การเชื่อมต่อของการศึกษานะคะ ตรงนี้ค่ะที่คุณหมีพูดถึงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ภาคผนวกละในองค์ประกอบที่ 12 ใส่พวกคำสั่งประกาศ หรือว่ารายการตรวจสอบหลักสูตรต่างๆของเรานะคะ ภาพตอนที่เราทำหลักสูตร บางคนเข้าใจว่าต้องประชุมจริงๆ ไม่ใช้คำว่าประชุมก็ได้ คือประก็ได้ไม่ประก็ได้ คุณครูรวมตัวกันทำหลักสูตรเนาะแต่ควรมีคำสั่งแต่งตั้งคนทำหลักสูตรสักหน่อยนึง เสร็จแล้วคุณครูทำกันเองจะเชิญคนอื่นมาร่วมด้วยก็ได้ เป็นกิจลักษณะเลย มีศึกษานิเทศ มีครูอนุบาล มีนักวิชาการศึกษา ตัวแทนผู้ปกครอง คณะกรรมการ แล้วก็คุณหมอจากรพสตหรือโรงพยาบาลใกล้เคียงก็ได้ เอาคนที่เกี่ยวข้องที่มีประโยชน์ในการทำหลักสูตรของเรามาร่วมกันจัดทำได้นะคะ หรือถ้าไม่มีเลยคุณครูทำกันเอง2คน ทำเสร็จแล้วเอาเล่มหลักสูตรที่เป็นรูปเล่มเนี่ยที่มีครบ 12 องค์ประกอบเนี่ย ไปให้ศึกษานิเทศ หรือคุณครูอนุบาล หรือนักวิชาการศึกษาผอ.กอง หรือว่าแม้กระทั่งท่านปลัดท่านนายก ถ้าเขามีความรู้นะ เรื่องนี้แล้วเขามีเวลานะ ก็มีแบบประเมินที่เขาเรียกว่าแบบตรวจสอบหลักสูตรไปให้เขาไล่ติ๊กติ๊กติ๊กให้เราว่าครบไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากที่ทำเสร็จตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าตรวจสอบหลักสูตรนะคะ บางคนก็เป็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เป็นภาพมานั่งรวมตัวกัน แล้วก็เอาหลักสูตรขึ้นจอแล้วพิจารณาเป็นรายข้อก็ได้ แต่ถ้าไม่มีบรรยากาศแบบนี้ก็ห่อเป็นเล่ม แล้วก็มีรายการตรวจสอบแนบไปด้วย เอาไปให้คณะกรรมการหรือผู้ปกครองที่บ้าน ให้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยเปิดดูแล้วก็ขีดขีดประเมินให้เราก็ได้นะคะ นี่ค่ะนี่คือตัวอย่างการตรวจสอบหลักสูตรนะคะ ก่อนนำหลักสูตรไปใช้สังเกตนะ จะมีข้อคำถามคือใช่ไม่ใช่ หลักสูตรของท่านมีปรัชญาการศึกษาปฐมวัยของสถานศึกษาใช่ก็ขีดถูก ถ้าเขาดูแล้วไม่มีนะเขาก็จะขีดไม่ใช่นะคะข้อเสนอแนะเพิ่มเติมมีไหมเขาก็เขียนให้เราเนาะอันนี้ทำก่อนที่จะเอาหลักสูตรไปใช้ อีกตัวหนึ่งค่ะ หลังจากท่านใช้หลักสูตรไปแล้วนะ ท่านก็ค่อยทำมีคนถามว่ามีใครบ้างก็เช่น ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้สอนปฐมวัย คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการบริหารโรงเรียน ผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญ ผู้แทนผู้ปกครอง และผู้แทนชุมชน เป็นต้นเขามีให้แล้วในคำชี้แจงนะคะ ทั้งก่อนกับหลังก็จะประมาณนี้นะคะ แต่หลังเนี่ยรายการประเมินจะเป็น 3 2 1 เป็นระดับคุณภาพนะคะ หลังเนี่ยผู้ที่จะประเมินเนี่ยสมควรสุดๆก็น่าจะเป็นตัวคุณครูที่ใช้นะแล้วก็เป็นคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยก็ได้ เช่นลูกเขามาเรียนที่เราแล้วพัฒนาการโอไม่โออะไรพวกนี้มีส่วนเนาะ คือคนที่เขารู้นะคะ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่มีความรู้สามารถให้คำแนะนำเราได้นะคะ จากนั้นเนี่ยอย่าลืมคู่มือเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ส่งมาให้ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ในนั้นเขาเรียกว่าแบบประเมินหลักสูตรมีตัวอย่างให้ด้วย นะคะ แล้วก็ความหมายก็คือในตัวนี้เราก็ต้องใช้นะตัวฟอร์มแบบประเมินครูหมีทำเป็น Word ให้แล้วมีอยู่ในไฟล์นะคะ แต่ว่าเขาในส่วนเนี้ยกรมเขาใส่มารวมกันก็คือต่ำกว่า3แล้วก็3ถึง5แต่พอครูหมีเข้าไปดูแล้วในบางรายการเนี่ยมันไม่ใช่3เช่นคำว่ามาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์เนี่ยมันเป็นเด็ก3ปีพอ2ปีครูหมีก็แยกออกมาแล้วก็แก้เป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ก็เลยแยกให้มันมี2ไฟล์ว่าต่ำกว่า3ใช้อีกแบบแล้วก็3ขึ้นไปใช้อีกแบบนะคะ ใช้เหมือนกันเนาะกรมมีให้เราก็ทำรายการคำถามบางข้อก็ควรตอบนะ ต่อไปเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ประกาศใช้ค่ะ ประกาศใช้เสร็จคุณครูก็ทำกำหนดการสอนเป็นการย่อๆให้เห็น1ปีว่ามีหน่วยการเรียนอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีบันทึกแล้วก็มีแผนนะคะความหมายก็คือเรามีแผนการสอนเสร็จแล้วก็เริ่มมีบันทึกหลังการสอน แล้วก็บันทึกหลังการสอนเนี่ยเป็นภาษาพูดภาษาทางการของในหลักสูตรคือเขาเรียกว่าบันทึกหลังการจัดประสบการณ์นะคะรูปแบบบันทึกหลังการจัดประสบการณ์เนี่ยอันแรกที่เป็น6กิจกรรมนี้ครูหมีดีไซน์คนเดียวนะคะเพื่อให้มันง่ายในการเก็บข้อมูลเพื่อให้เรานำมาปรับปรุงหลักสูตรของเราได้ส่วนด้านขวามือเนี่ยค่ะ ด้านขวามือนี้เอามาจากคู่มือหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยระดับ3ปี3ถึง6ปีในนั้นก็มีตัวอย่างให้นะคะก็คือเราจะประเมินว่าเมื่อเด็กทำได้ก็ขีดถูกเด็กทำไม่ได้ก็คือขีดแดดนะคะตัวนี้อธิบายเมื่อ EP 2 แล้วเนาะ ต่อมาค่ะเราก็ มีหลักสูตรมีแผนเรียบร้อยเราต้องมีสื่อค่ะคุณครูจะทำมาหากินได้เนี่ยเหมือนชาวนาลงนาก็ต้องมีเคียวเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะคุณครูจะสอนเด็กได้ดีก็คือสื่ออุปกรณ์ก็ต้องครบนะคะอันนี้เราก็จะมีแบบสำรวจจากงบรายหัวปีหนึ่งคือ 1,700 แต่ปีนี้ศูนย์เด็กเล็กได้มา2งวดงวดแรกก็คือ900งวดนี้ก็คือ700 800นะคะ ก็เอาหน่วยการเรียนมาตั้งแบบนี้ค่ะแล้วก็แยกออกมาว่าเราต้องการสื่ออะไรบ้างในการสอนตามหน่วยการเรียนนะคะอันนี้เป็นของก้าวใหม่ได้เรียนรู้คือของ2ปี และอันนี้ก็จะเป็นของแรกรับประทับใจก็คือของ3ปีนะคะ โอเค รายละเอียดก็มีประมาณนี้เมื่อเรามีหลักสูตรที่สมบูรณ์แล้วเรามีแผนนะคะมีสื่อเราก็สอนไปแล้วเดี๋ยวเราก็ทำรายการประเมินไปคลิปนี้จบตรงนี้นะคะไฟล์ต่างๆเดี๋ยวลงให้